โอเคนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็วันนี้ครับผมได้ทำการลง add-on ในเกม Minecraft นะครับที่จะทำให้เกม Minecraft ของเรานะครับมีชุดเกราะ Iron Man เพิ่มเข้ามาในเกมนะครับแล้ว add-on นี้จะมีลูกเล่นอะไรกันบ้างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับกดกันแล้วใช่ไหมก็ไปดูกันเลยโอเคครับและนี่คือหน้าตาของ add-on นี้นะครับเป็น add-on Iron Man เองนะครับผมซึ่งก็จะมีนี่ครับเป็นที่โชว์ชุดเกราะอย่างนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็เป็นชุดเกราะ Iron Man แบบนี้นะครับแล้วอันนี้คืออะไรนะครับผมอันนี้คือเปรียบเสมือนเป็นร้านค้าก็แล้วกันนะครับซึ่งถ้าเรากดคำว่า trade เนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าร้านค้ามาให้นะครับซึ่งตอนนี้โทรศัพท์กูค้างไว้แล้วเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่ประมาณนี้นะครับเป็นร้านค้าแลกพวก skill พวกปืนนะครับประมาณนี้แล้วก็แลกชุดเกราะได้นะครับผมนี่ซึ่งบอกเลยว่าโคตรแพงนะครับใช้เพชรโคตรเปลืองบอกเลยถ้าใครเล่นเอาชีวิตรอดนะซึ่งการแลกของเนี่ยมันจะมีแร่ใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับนี่จะเป็นแร่สีม่วงๆออกดำๆนะครับออกเทาๆประมาณนี้นะครับผมซึ่งเป็นแร่ vibranium นะครับผมนี่ vibranium นะประมาณนั้นแหละซึ่งวิธีการ craft แร่นี้ก็นี่ครับตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้นะครับผมนี่ประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามารีวิวชุดเกราะกันก่อนนะครับซึ่งชุดเกราะเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับนี่มันจะมีอีกเยอะนะครับอยู่ตรงรองเท้านี่ครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งผมรีวิวไม่หมดแน่ๆนะครับถ้ารีวิวหมดเนี่ยคลิปยาวมากแน่ๆนะครับด้วยความที่ผมขี้เกียจตัดต่อนะครับก็รีวิวแค่3ชุดละกันนะครับอันนี้ชุดเอาไว้โชว์เฉยๆนะปล่อยมันนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากชุด Mark 1กันก่อนเลยนะครับเป็น Mark แรกสุดของ โทนี่เลยนะครับวิธีการใส่นะครับก็เราก็เอาไปใส่ตรงรองเท้านี่ประมาณนี้นี่ตอนนี้เราก็จะกลายเป็น Iron Man แล้วนะครับแต่เป็นชุด Mark 1นะครับผมแล้ววิธีการปิดหน้ากากเนี่ยทำยังไงนะครับเราต้องมี item หนึ่งนะครับที่สามารถใช้ในการปิดหน้ากากนะครับนี่นั่นก็คืออันนี้เลยนะครับนี่ เราเอาไปใส่ที่หัวนะครับมันก็จะปิดหน้ากากให้เราแบบนี้แล้วนะครับผมนี่มีแอนิเมชันการเปิดปิดด้วยนะครับแล้วตอนนี้เรายังบินไม่ได้นะครับใช้พลังอะไรยังไม่ได้นะครับในการที่เราจะใช้พลังนะครับเราต้องมีนี่ Arc Reactor นะครับหรือแกนปฏิกรณ์ Arc นั่นเองนะครับนี่แบบนี้แล้วมันก็จะมี item ชิ้นนี้มาให้เรานะครับ Flow Mode นะครับผมแล้ว item อาวุธของ Iron Man ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่ Mark 1ใช่ไหมเราก็ต้องใช้แค่ Flamethrower แค่นั้นนะครับนี่ซึ่งความสามารถของ Flamethrower ก็ปืนไฟนะครับมันก็เป็นปืนไฟมันก็ต้องยิงไฟอยู่แล้วนะครับนี่ยิงแบบนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้นะแล้วก็วิธีการบินของเรานะครับวิธีการบินก็ แค่กดย่อนะครับแล้วก็กดกระโดดครั้งหนึ่งนี่มันก็จะบินให้แบบนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวชุดอันที่2ของ Iron Man กันนะครับก็จะเป็นชุดของ Mark 7นะครับจะโผล่ใน หนังเรื่อง Avenger นะครับอ้าวสวัสดีครับ ปล่อยมันแล้วกัน เดี๋ยวเราเอามาใส่กันเลยนะครับ นี่ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่พอเราใส่แล้วหน้าตาของชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นชุด Mark 7นะครับโผล่ใน Avenger ภาค1นั่นเองนะครับ โอเค นี่คือ skill ของ Iron Man ทั้งหมดเลยนะครับ ชุดนี้นะครับผมนี่ จริงๆมันก็ใช้ได้สำหรับทุกชุดนะครับ แต่ว่าผมจะรีวิวแบบเหมือนในหนังอ่ะเหมือนในหนังตามความจริงนะครับ ที่มันใช้แต่ละชุดนะครับ มาอันแรกก็จะเป็น นี่ยิงลำแสงจากมือนะครับ นี่ก็จะมีเสียงติ้งดิ้งด้วยครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่จะมีเสียงเอฟเฟกต์ตอนยิงออกไปด้วยนะครับ ซึ่ง damage ก็แรงใช้ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่า damage เท่าไหร่ก็ลองโหลดไปเล่นเอง ต่อไปก็จะเป็นนี่ฉีด2มือนะครับ การยิงลำแสงออกจากมือนะครับ2มือนะเป็นคู่นี่ก็จะยิงแบบนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นลำแสงเลเซอร์อย่างนี้นะครับ สามารถกดค้างได้นิดนึงแป๊บนึงนะครับนี่ประมาณนี้ แป๊บนึงประมาณนี้นะครับ แล้วผมเผลอยิงอันเนี้ยแป๊บนึงแล้วก็ดาบนะครับ นี่มีดาบมาให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งดาบเนี่ย damage อยู่ที่ 24 damage นะครับ ซึ่งถือว่าแรงมาก แรงจัดเลยนะครับสำหรับในเกม Minecraft นะ แล้วก็เป็นมีดนะครับ มีดของ Vibranium นะครับผมนี่ มีด Vibranium ก็ damage อยู่ที่ 18 นะครับ ซึ่งก็โคตรกากนะ <laughs> กากแบบใบมีดอันนี้อีก Energy Sword เนี่ยนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นจรวด missile นะครับ นี่ยิง missile ออกจากมืออย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการยิง missile ครับ เราต้องมีกระสุนก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ที่มือซ้ายนะครับ แล้วมันก็จะสามารถยิงได้แบบนี้นะครับ นี่ยิงแล้วระเบิดด้วยนะ นี่ยิงไปปุ๊บตุ้มแบบนี้นะครับ นี่ยิงแล้วจะระเบิดด้วยก็จรวด missile ก็ต้องระเบิดอยู่แล้วนะ ประมาณนี้นะครับ และอันนี้ก็จะเป็นปืน minigun นะครับ ที่ติดอยู่ตรงไหล่สองฝั่งนะครับ นี่แล้วก็สามารถยิงแบบนี้ได้นะครับ ยิงรัวๆกดค้างไปเลยครับ ยิงรัวๆได้นะครับ แบบนี้ และอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Energy Beam นะครับ ยิงพลังออกจาก ตรงหน้าอกนะครับผมนี่วิธีใช้ก็แบบนี้เลยนะครับเนี่ยมันยิงได้แค่แป๊บเดียวนะมันก็เนี่ยแต่รี cooldown โคตรนานนะครับ และยังไม่หมดแค่นี้นะครับ Iron Man นะครับ สามารถบินได้นะครับ นี่โดยใช้ Elytra นะครับผมแต่ว่าเป็นของ Iron Man นะครับ ซึ่งใน Minecraft เราเนี่ยมีปีก Elytra อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น Texture Pack นะครับผมที่เขาแถมมาให้นะ ซึ่งวิธีการบินเราต้องใช้อันนี้ครับปีก Elytra เนี่ยแหละนะครับ ก็ก่อนอื่นก็กดย่อนะครับ แล้วก็กดกระโดดทีนึงปั๊บเพื่อบินนะครับ นี่บินสูงแค่ไหนก็ได้แล้วเราก็กด กระโดดอีกทีนึงเพื่อล่อนแบบนี้นะครับ นี่เราก็จะบินได้แบบนี้เลยนะครับ โคตรเท่มาต่อไปชุดสุดท้ายครับ ก็จะเป็นชุดของ War Machine นะครับ นี่ก็จะเป็นชุดของโรนี่นะครับ เพื่อนของโทนี่นั่นเอง นี่พอใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะมีกระบอกปืนปิดติดอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ แล้วก็ซึ่งอาวุธของ War Machine นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีอยู่ 2 อันนะครับผม อันนี้เป็นกระสุนนะครับ ไม่เกี่ยว มา อันแรกครับก็จะเป็น War Machine Shotgun นะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็น War Machine Minigun นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก shotgun กันก่อนนะครับ ซึ่ง shotgun เนี่ยเราก็ต้องใช้กระสุนนะครับ minigun ก็ต้องใช้กระสุนนะครับ นี่พอเรายิงออกไปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าจะเป็นปืนที่เล่นยากไปหน่อยนะครับ ต่อไปคือปืน minigun นะครับ นี่ก็ผมไม่รู้ว่า minigun เนี่ยมันยิงยังไงนะครับ มันใช้ยังไง ถ้าใครโหลดไปเล่นแล้วสามารถใช้ได้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ add-on นี้นะครับ โอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว add-on Iron Man นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ถ้าใครชอบ add-on นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ใครอยากโหลดก็ไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วเจอกัน บ๊ายบาย